อืม เดี๋ยวเรามาทบทวนคุณสมบัติพิเศษของพระโพธิสัตว์กัน นี่นะจ๊ะ ว่าเราเนี่ยเราเนี่ย มีคุณสมบัติพอเปรียบเทียบกับตัวท่านได้บ้าง ไหม ข้อไหนนี่นะจ๊ะ คุณสมบัติพิเศษของพระโพธิสัตว์ ผู้มุ่งที่จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต ข้อที่หนึ่งก็ได้แก่อเคทัตตานี่นะจ๊ะ คือ ความไม่ติดอยู่ในของรักของชอบ ของคนอื่น หมายความว่าพระโพธิสัตว์จะเป็นผู้ที่มี ใจมุ่งไปสู่หนทางแห่งพระนิพพานเป็นหลัก สิ่งอื่นนอกเหนือจากนี้จะไม่มีติดอยู่ภายในใจของท่านเลยแม้แต่น้อย แต่จะติดก็ติดอยู่เพียงแค่เรื่องเดียวเท่านั้น นั่นก็คือติดอยู่กับการสร้างบุญสร้างบารมีเพื่อ ที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าของเราก็ติดอยู่กับการสร้างบุญสร้างบารมีเพื่อจะไปที่
สุดแห่ง
ที่สุดแห่งธรรมนะจ๊ะ ที่เราทวนนะจ๊ะ คุณสมบัติของ พระโพธิสัตว์ข้อที่สอง ได้แก่นิราลยตา นิราลยตา ภาษาบาลีนี่เพราะมากเลย คือความไม่อะไรเกี่ยวกับในสิ่งของภายนอก ไม่อะไรอาวรณ์นี่นะจ๊ะ หมายความว่า พระโพธิสัตว์จะเป็นผู้ที่มีใจมุ่งไปสู่ความบริสุทธิ์ หลุดพ้นจากเครื่องพันธนาการทั้งหลายในชีวิต ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นคนสัตว์หรือสิ่งของ ที่ชาวโลกทั้งหลายต่างก็หลงไหลได้ปลื้ม พระโพธิสัตว์ก็จะไม่หลงยึดติดกับสิ่งเหล่านั้น เพราะทุกๆสิ่งทุกๆอย่างบนโลก ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์หรือสิ่งของ ล้วนเป็นสิ่งที่ทำให้ใจไม่เป็นอิสระ เมื่อไปผูกพันนะจ๊ะ แล้วเป็นเหตุที่ทำให้มนุษย์ทุกคนต้องติดอยู่ในภพ คือถ้าผูกพันกับคนสัตว์สิ่งของที่ยังอยู่ในภพสาม แล้วก็ยังติดอยู่ในภพสาม ยากที่จะทำจิตให้หลุดพ้นจากอำนาจของกิเลสทั้งหลายได้ นี่จ้ะ ถ้าเราใจเราไปติดของนอกภพ เราก็จะหลุดออกจากภพ ที่เราอยู่นี่เนาะ โดยเบื้องต้นก็คือ ไม่ติดอะไรในภพสามก่อน ถึงจุดจุดหนึ่งพอถูกส่วน ก็จะมีของนอกภพมาให้เราติด จะผุดผ่านขึ้นมาเอง เนี่ยจ้ะ เมื่อเราพิจารณาของชีวิต ทุกๆชีวิต ว่า ชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้นะอ่ามันก็จะหลุดได้
ชีวิต ก็เป็นอย่างนี้ จะดีใจเสียใจ ไปทำไม สิ่งทั้งหลายก็คลายความฝัน ตื่นขึ้นมา ก็พลันหายไป ดังของที่ขอยืมมา ในไม่ช้า ต้องคืนเขาไป
ดังของที่ขอยืมมา ในไม่ช้า ต้องคืนเขาไป
ชีวิต ที่ผ่านมา เหมือนภาพลวงตากลางทะเลทราย สักวันต้องไปสู่จุดสลาย ทำไมจะต้องไปผูกพัน ไม่มีทางเลือกอื่นใด นอกจากคลายความผูกพัน
ไม่มี ทางเลือกอื่นใด นอกจากคลายความผูกพัน
คลายความผูกพัน
คลายความผูกพัน
ปล่อยวางได้ใจก็จะสบาย สบายอย่างที่ไม่เคยเป็น ไม่ช้า ใจจะใส บริสุทธิ์ หยุดนิ่งอยู่กลางกาย จะเข้าถึงความสุขที่ยิ่งใหญ่ ไม่มี ประมาณชีวิต จะเบิกบาน ด้วยตัวของเราเองชีวิต จะเบิกบาน ด้วยตัวของเราเอง
เนี่ยถ้าเราปล่อยวางอย่างนี้ได้นี่นะจ๊ะ ใจก็จะหลุดจากภพสาม แล้วก็มีสิ่งนอกภพมาให้เราผูกพันแทน พาเราหลุดไปเลยอย่างนี้นะจ๊ะ คุณสมบัติข้อที่สามของพระโพธิสัตว์ ได้แก่จาโค คือความเสียสละการแบ่งปัน หมายความว่าพระโพธิสัตว์จะเป็นผู้ที่มีความยินดีในการเป็นผู้ให้ มากกว่าที่จะเป็นผู้รับ เพราะอัธยาศัยโดยปกติของพระโพธิสัตว์ จะเป็นผู้ที่เกิดมาเพื่อสละความตระหนี่ออกจากใจอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในทุกๆชาติที่ท่านเกิดมาสร้างบารมี ท่านยังได้สละทรัพย์สละอวัยวะหรือแม้กระทั่งสละชีวิตของตัวท่านเอง ให้แก่ผู้อื่น เพื่อประโยชน์สุขอย่างยิ่งของตัวท่านเอง และมวลมนุษยชาติทั้งหลาย นั่นคือการได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคต แต่เหตุนี้เองพระโพธิสัตว์จึงถือเป็นสุดยอดของบุคคลที่มีความเสียสละ และก็เป็นนักสังคมสงเคราะห์ของโลกและจักรวาล อย่างแท้จริง นี่เป็นตัวจริงนะจ๊ะ คุณสมบัติข้อที่สี่คือปหานัง คือความปล่อยวาง หมายความว่าพระโพธิสัตว์จะเป็นผู้ที่สามารถปล่อยวางเรื่องราวต่างๆที่มากระทบใจได้อย่างง่ายดาย เพราะโดยปกติแล้วนี่พระโพธิสัตว์จะเป็นผู้ที่มีใจไม่ผูกโกรธใคร ไม่ว่าร้ายใคร ไม่ถือสาความใครและไม่เอาเรื่องใครเลยแม้แต่น้อย ซึ่งก็ไม่ใช่ทำได้ง่าย แต่ก็ไม่ยาก แต่ก็มักจะไม่ค่อยทำกัน นี่เนาะ พระโพธิสัตว์จะมีแต่อารมณ์ที่อยากจะสั่งสมบุญสร้างบารมีให้ ยิ่งยิ่งขึ้นไปเพียงอย่างเดียว อย่างพวกเราเห็นไหมอยากจะสั่งสมบุญบารมีกันไปอย่างเดียวใช่ป่ะจ๊ะ เอาสักองค์สิ อืมนี่เนาะ คุณสมบัติของพระโพธิสัตว์ข้อที่ห้า ได้แก่อปุณราวตินา เนี่ยที่เขาบอกภาษาบาลีเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องแต่เพราะดีนะอปุณราวตินาเนี่ย ดูความหมายเนี่ยยิ่งเพราะใหญ่ คือความไม่คิดกลับกลอก หมายความว่าพระโพธิสัตว์จะเป็นผู้ที่มีมีความคิดกลับกลอกไปมาอปุณราวตินา เพราะโดยปกติแล้วพระโพธิสัตว์จะเป็นคนที่มีสัจจะประจำใจ คือเป็นคนจริง เมื่อตั้งใจบวชอุทิศชีวิตก็บวชอุทิศชีวิต
ครับ
อันนี้สมมติให้ฟังนะ
ครับ เอาจริง
เอาจริง
ครับ
ไม่น่าวายหลังหลอกเหมือน บางคนในโลกทั่วๆไป คิดอย่างไรก็พูดอย่างนั้น พูดอย่างไรก็ทำอย่างนั้น และทุกคำพูดหรือทุกการกระทำของพระโพธิสัตว์ จะเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขต่อตัวท่านเองและชาวโลกเท่านั้น ดังนั้นสำนวนไทยที่ว่าปากไม่ตรงกับใจ จึงไม่สามารถนำมาใช้กับพระโพธิสัตว์ได้
ครับ
นี่เนาะ คิดอย่างไรพูดอย่างนั้น คุณสมบัติพิเศษของพระโพธิสัตว์ข้อที่หก ได้แก่สุขุมัตตาโอ้ภาษาเพราะมากเลย สุขุมัตตา คือความละเอียดรอบคอบ ภาษาบาลีนี่น่าศึกษา เพราะเก็บคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ ความรู้ที่จะทำให้เรา ดับทุกข์หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะได้เนี่ย น่าศึกษา มากกว่าภาษาใดๆเลย ในโลกนี้นะ จะมาในภายหลังก็คือภาษาไทยเนี่ย เพราะเก็บความรู้เกี่ยวกับเรื่อง วิชาธรรมกายเอาไว้
ครับ
ก็มีภาษาบาลีกับภาษาไทยเนี่ย
ครับ
นี่นะ <laughs> ภาคโปรดภาคปราบนี่นะ
ครับ
สุขุมตาคือความละเอียดรอบคอบ หมายความว่า พระโพธิสัตว์จะเป็นผู้ที่มีความละเอียดรอบคอบช่างสังเกต และเป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบที่ดี ไม่ประมาทเลินเล่อ จะไม่เหตุให้เสียการเสียงานและก็เสียเวลา ในการสร้างบารมี เพราะเวลาทุกอนุวินาทีของของพระโพธิสัตว์นั้นมีค่าเป็นอย่างยิ่ง เวลาที่ อยู่ในโลกมนุษย์นี้มีไว้เพื่อใช้สร้างบารมีนี่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นพระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์ท่านจะใช้ทุกอนุวินาทีเป็นไปเพื่อการนี้ ซึ่งโดยปกติแล้วพระโพธิสัตว์จะทำงานที่ท่านต้องรับผิดชอบอย่างพิถีพิถัน และก็ละเอียดรอบคอบ ไม่ว่างานนั้น จะเป็นไปเพื่อประโยชน์ต่อตัวท่านเอง หรือต่อผู้อื่นก็ตาม ท่านก็จะทุ่มเททำงานนั้นๆอย่างเต็มที่เต็มกำลัง และทำอย่างสุดความสามารถ เท่าที่ตัวท่านจะทำได้ คือถ้าเนื้องานมีร้อยก็จะทำไปเกินร้อยเนี่ยอย่างหัวใจของ ยอดนักรบกองทัพธรรม ที่จะไปตาม ผู้มีบุญมาบวชพระสิกาแก้วนอนหรือบวชพระหนึ่งแสนรูปนี้นะจ๊ะ คุณสมบัติของพระโพธิสัตว์ข้อที่เจ็ด นี่ผู้มุ่งที่จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตนะจ๊ะ ได้แก่ มหันตตา นี่เขียนอย่างนี้จ้ะมหันตตา เพราะมากเลย คือความเป็นของใหญ่ นี่ถ้าไม่อธิบายเราคงเข้าใจยาก
ครับ
เราก็นึกว่าโคตรเพชร
ครับ
นะ หมายความว่า พระโพธิสัตว์เป็นผู้ที่มีความคิดที่ยิ่งใหญ่ และมีใจที่กว้างใหญ่ไพศาลไม่มีประมาณ ประดุจดังความกว้างใหญ่ของท้องมหาสมุทร อันเนื่องมาจากท่านได้มองเห็นถึงประโยชน์สุขที่จะเกิดขึ้นแก่มวลมนุษยชาติเป็นอย่างมากที่สุด อย่างพวกเราลุยกันสะบั้นหันแหลกเชิญบวชทีละล้านทีละล้านอย่างนี้นะจ๊ะ อย่างนี้เรียกว่า มีคุณสมบัติของพระโพธิสัตว์ข้อนี้จ้ะ
ครับ
นี่ ดังภาษาบาลีว่า
มหาตะ
แปลว่า
ความเป็นของใหญ่
ความเป็นของใหญ่หมายถึง
ความคิดที่ยิ่งใหญ่และกว้างขวาง ดุจแม่น้ำมหาสมุทร
ถูกต้องจ้ะ เก่งมาก นี่อย่างนี้นะ เอาอีกไหม คุณสมบัติพิเศษของพระโพธิสัตว์ข้อที่แปด ดูสิว่าเรามีข้อนี้กันไหมนะจ๊ะ ทุรานุโพ ทัตตา เพราะมากเลย นี่เขียนอย่างนี้นะจ๊ะ ทุรานุโพทัตตา คือ ความเป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปจะรู้ตามได้ยาก
นะ
ความเป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปจะรู้ตามได้ยาก หมายความว่า ท่านเป็นผู้ที่มีความคิดเหนือกว่าวิสัยของบุคคลทั่วไปจะคิดได้ อืม <laughs> พอพูดปั๊บเดินหนีอะไรอย่างเงี้ย
ลงจากคันคูเลย
อันนี้สนุกสนุก
กล่าว
<laughs> คิดอย่างนี้เรียกว่า เอ๊ะทำไมเก่งจังเลย
ในจอ
อ๋อ อ๋อนะ <laughs> แต่นี่เป็นเพราะ พระโพธิสัตว์ประกอบไปด้วยจิตใจที่สูงส่ง มีความกล้าที่จะคิดและกล้าที่จะทำในสิ่งที่ดีงาม ข้อที่แปดคือ
ทุรานุโปทตา
คือ
ความเป็นคนทั่วไปตามได้ยาก
หมายความว่า
เพราะมีความคิดเหนือมนุษย์ความคิดยิ่งใหญ่
อืม อืม คิดทำเกี่ยวกับเรื่อง
ความ
ความดีถูกต้องจ้ะ แต่ความที่พระโพธิสัตว์เป็นผู้ที่มีจิตใจที่สูงส่งอย่างยิ่ง ดังนั้นท่านยังคิดที่จะช่วยเหลือผู้อื่น ให้หลุดพ้นจากความทุกข์ด้วยวิธีการต่างๆอย่างมีขั้นตอน
อ่า มีขั้นตอน
จากจากแสนไปห้าแสนห้าแสนไปล้านหนึ่ง
สาม
นี่นะ <laughs> อย่างมีขั้นตอน
ครับผม
บวชเป็นพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงเจ็ดสัปดาห์
ครับ
แล้วก็ไปบวชเข้าพรรษา
ครับ
ออกเดินธุดงค์อ๋ออยู่รับกฐินแล้วออกเดินธุดงค์ไปพัฒนา
ราม
วัดร้างเป็นวัดรุ่ง
เป็นวัดรุ่ง
แล้วก็ชวนญาติโยมให้
เข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรมและบำเพ็ญบุญ
ถูกต้องแล้วก็ชวนเด็กตัวเล็ก
นะ ให้เป็น
ๆมาปลูกฝัง
ธรรมชาว
มาจำชาวพุทธจ้ะ เป็นผู้มีจิตใจที่สูงส่งดังนั้นท่านยังคิดที่จะช่วยเหลือผู้อื่นให้หลุดพ้นจากความทุกข์ ในวิธีการต่างๆอย่างมีขั้นตอน กอบกับท่านยังมองการไกลถึงเหตุแห่งปัญหา และปัญหาที่จะเกิดขึ้นในการภายภาคหน้า
อ๋อ
จึงทำให้ท่านสามารถวางแผนป้องกันเหตุแห่งปัญหาเหล่านั้น
อืม
และสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้อย่างดีเยี่ยม จนทำให้งานทุกอย่างสำเร็จเลอะล่วงไปได้อย่างงดงาม
สา
อนุบาลฝันในฝันวิทยา เพื่อการศึกษาความรู้ภายใน ลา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  อนุบาลฝันในฝันวิทยา เพื่อการศึกษาความรู้ภายใน ลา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  ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย อย่าลืมกันบ้านนะคะ